การนี้บรรดาท่านทั้งหลายได้ป่ายกันสมาทานศีลและก็สมาทานพระกรรมฐานแล้ว <c oughs> <c oughs> การเจริญพระกรรมฐานเป็นการรวบรวมกำลังใจให้จุดีศูนย์ใดศูนย์หนึ่งโดยเฉพาะในด้านที่เป็นอุศลนี่นั้นเฉพาะส,ะสมถะภาวนาถ้าเป็นวิปัสสนาภาวนาก็ใช้ปัญญาเพื่อพิจารณาหาความจริงให้พบ มันจะได้หมดทุกคนเราที่ยังมีความทุกข์อยู่ก็ราอาศัยมีความโง่เป็นปัจจัยถ้าหมดโง่ซะแ้วมันก็หมดทุกความเดือดร้อนต่างๆที่เกิดขึ้นกับพวกเราที่เราเอาใจเข้าไปร้อนเข้าไปรับนั่นมันจะน้ำหนาจของความโง่ที่พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าอาวิชชานี่การเจริญภาวนาเป็นการทำลายอาวิชชาให้สิ้นไป เรียว่าทีเ่เราเรียกกันว่าวิปัสนาญาณแต่ว่าวิปัสนาญาณน,นี่จะตายเตา้าขึ้นมาได้จะทีมีปัจนาแจ่มใสก็ต้องมีทานอบรมีครบเป็นการตัดความโลภมีศีลบริสุทธิ์แล้วก็มีฌานสมาบัติเป็นเครื่องทรงตัวที่ปัญญามันจะเกิดอ,อันนี้ทั้งทั้งตามที่กล่าวมาแลาว้วทั้งหมดที่มีความสําคัญ อันดับแรกเราก็ควรจะรวบรวมกําลังจิตเตือหนักเมตตาบารมีอัสมานเณรเปิดบโตหน้าต่ตางข้างหลังนะอานาตเมตตาบารมีนี่เป็นสําคัญที่เคยพูดแล้วในวันก่อนแลที่เดกว่าพอม,มีหารสี่ถ้าพอม,มีหารสีเราทรงตัวอยู่ได้ทุกเสียงทุกอย่างมันก็ครบนบริบูรณ์เรื่องนี้เพื่ออะไรเพื่อว่าพอม,มีหารสีมีครบทั้งศีลทั้งสมาธิทั้งปัญญา โดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งตัวเบิขาถ้าเป็นมิบัันาญาณเค่เรียกว่าสังขารุปเกขาญาณตรงนี้เป็นพื้นฐานสําคัญและว,ว่าความดีที่จะส่งได้นั้นก็ห้บรรดาพวกท่านนั่งนับสินให้ครบว่าสีนเนี่ยต้องนั่งนับอยู่ทุกวันนละนับกันตลอดวันเคราะห์สำหรับเครัะ์วัดคือปก,กติสินก็คือสินห้า ถ้ามหาวิทจะสมาทางชิ้นแปดก็ถือว่าเป็นชิ้นพิเศษเป็นชิ้นรมจัต์ในมีใน,นสงสูงมากถ้าเราจะรักษาสินประเภทไหนก็นั่งนับสินไม่ครบตลอดเวลาแค่มันบกกร่องถึงมันเนนดูสินสิบและเสฟทีิวัตรยี 5, รส่สิบห้ารวมมีสินสินทั้งหมดเป็นแปดสิบห้าจะทำเป็นผู้ยีผู้ยำวิ่งอย่างเด็กก็ไม่ได้นะ จะลงนรกไปบทเน้นให้มันขึ้นสวรรค์จะบทเน้นให้มันลงนรก <c oughs> พระก็นั่งนับถึงสองร้อยยี่สิบเจ็ดถึงความจริงมันไม่ถึงสองร้อยยี่สิบเปสองร้อยเก้าสิบหกนี่เป็นสิทธาบทแน่นอนเป็นสองร้อยเก้าสองร้อยเท่าไรยี 200, 200, 200, 27, 7, ่สิบเจ็ดเจ็ดมันตัดทิ่งไปแล้วตัดไปีสี่สองร้อยสิบหก สองรอยสิบหกสิขาบทนี้ต้องคบทนนวากวาดมียามว่างอ่านก็้เขาไว้ทุกวันตอนย็นเราได้ฟังพระอินไนยเพื่อความมั่นใจอ่านวนวนวากวาดสินด้วยจะได้รู้ว่าสินของเรามันมีอะไรบ้างถ้าบททำแล้วความสินไม่พบลงนรกแน่นอนเพราะมื่ไม่รู้อะไรว่ามันเป็นศินนี่มันจะเป็น เป็นคนอยู่ไม่ได้เป็นเทวดาวไม่ได้เป็นพรหมก็ไม่ได้ถ้าไม่รู้ว่าอะไรคือศีลไอ้ความสํารวงความเบ็นพระมันก็ไม่มีไอ้ความโลภมันี็เข้ามาทับทว่วมหัวใจอารมณ์อิจฉาทียา้งมันจะเกิดขึ้นความประมายเกิดขึ้นสร้างความชั่วเมื่อใครไม่ว่าเขาไปหาว่าเขาแก,กล้งความเดือดร้อนมันก็เกิด ในเรื่องของศินทวินในนี้ถ้าเราปฏิบัติเสร็จครบทนแล้วหาคนว่าไม่ได้แต่คนดีแต่คนเลวเนี่ยปล่อยเขาไปคนดีเรากลัวคนดีคือกลัวพทธเจ้าว่านี่พยายามสิ่งใดที่มันเป็นวิสัยของตัวถ้าหาว่าสิลของเราไม่ครบทนเราก็เอาดีไม่ได้เลยเราพระเป็นมีศินอยู่อย่างเดียวยังไม่เรียกว่าพระถ้าเรียกว่าสมมติสงฆ์ยังไม่ใช่ของแท้มันของเทียม อันตรายมากสมมติสงนี่โดนนรกง่ายลื้เกินนี่ถ้าเราได้ฌานสมาบัติท่านก็ยังไม่เรียกพระถ้าเป็นฌานโลกีถ้าได้ตั้งแต่ประโสดาบันขึ้นไปท่านยเรียกว่าพระถ้าเราไหว้ก็เป็นพระพระก็เป็นพระเนนก็เป็นพระถ้าหาว่าเราอยู่ในฌานโลกีทำยังไงยังไงท่านก็ไม่เรียกว่าพระยังเป็นสมมติสองนี่ตระมัดระวัวงให้มาก นั้นการควบคุมกำลังใจให้ส่งไว้ในความดีคือตัวสมาธิจิตท่านจะทำแบบไหนก็ได้มันมีสี่สิบแบบแต่เขาสอนไว้แต่เพียงแบบเดียวเป็นตัวยืนโดยสำคขขัญคืออนาปานุสติกรรมฐานนอกนั่นไปหาเองคนตำรับตำรามมีแล้วเมื <c oughs> ่อการที่จิตมันพุ้งซ่านไม่ส่งตัวนี่ก็อาศัยอนาปานุสติไม่ส่งตัว ถ้าเรามีอ,นา,น,มอานาปานุสติทรงตัวเสร็จแล้วจิตมันไม่ฟุ้งซ่านเพราะอนาปานุสติเป็นการระงับอาร,รมณ์ฟุ้งซ่านของจิตถ้าเรื่องนี้ทั้งพูดทั้งเขียนมาเกือบตายยังมีคนหลายคนมาถามว่าเองจะไม่ใช่พวกเราซื้อก็มีแล้วฟังก็ฟังแล้วก็จะมาถามว่าทำไมจิตถึงฟงุ้งซ่านเพราะถามเขาแล้วว่าเราอยากจะบอกให้แกรีบเดิน,ดนลง,งนรลกไป้เลย ถ้าบอกก็บอกแล้วทำรายก็อ่านแล้วมัจะมาถามอีกคนประเภทนี้เอาดีไม่ได้เจ้าดียังไงตามีดูหูมีฟังดูก็ดูแล้วฟังก็ฟังแล้วยังไม่รู้ว่าท,ทําไมจิตจริงๆมมันไม่ท่งตัวก็ื่อาดูทรงเด็ดฟังท่งเด็ด,ป,ด,ดปล่อยให้มันข้ามหัวไปปล่อยมนผ่านตาไปนี่การรวบรวมกํลาลังใจของท่านั้งหลายจะทรงสมาธิลองดูอย่างไม่ก็ได้ เขายหญ่อือ่นแล้วม,ม่สิบายถ้าภาวนาด้วยไม่สบายก็นั่งนับหนึ่งถึงสิบนั่งนับหนึ่งถึงย100ี่สิบถึงร้อยถึงพันถึงหมื่นว่าไปยังได้ยายอะไรมนมนทาโน่นแล้วน,น,นอนแกสนใจเรียนจะมาทานก็ส่งหนังสือไปสังอาทิตย์เดียวแกก็ตอบมาพขาได้รับต้องซื้อแล้วว่จาจะภาวนาผ่านุกติ แนะนำให้แกนับหนึ่งถึงสิบแต่ไม่เอาแค่นับหนึ่งถึงห้าร้อยพระนับหนึ่งถึงห้าร้อยก็ยังไม่ทันถึงห้าร้อยอารมณ์จิตนสว่างดลับตาอยู่มีความสว่างคล้ายกับคนคืนจุดติเกียงไว้รอบตัวแกก็ตกใจแกลืมตาเข้นมาความสว่างมาันก็หายไปก,ก็ดับไปเมื่อหลับตาเป็ใหม่ก็นับหนึ่งไปเป็นประมาณถึงร้อยแกก็บอกกับแสงสว่างมันเกิดขึ้น นั่นถ้าอารมณ์ของสมาธิเกิดขึ้นไหมเว้ยก็มีอาการแสงสว่างเกิดขึ้นเพราะจิตก็เริ่มเป็นทิพย์แต่ทางนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันทุกคนบางคนมีสมาธิทิ้งชามนมันเลยไปไม่สว่างนียแต่ความสว่างมันอยู่ภายในจิตแนนาบานุสติคือการกําหนดรูลมหายใจเขาออกใ้ขอทุกท่านพยายามทรงให้มากแล้ทําให้คล่องรีบทําให้เร็เว นั่งก็นั่งปั๊บหลับตาพุทจับอนาปานุสติภับให้จิตปัะทรงตัวเลยห้วอพนึกพับอยู่ให้จิตประทรงตัวทันทีอย่างนี้จึงจะเรียว่าเป็นผู้ท่งเข้าถึงสมาธิจริงๆถ้าเราจะนั่งไล่เบี้ยหนงอยู่นั่งนับลมหายใจเข้าหายใจออกไปนับหนึ่งถึงสิบสับหนึ่งถึงยี่สิบสัหนึ่งถึงสามสิบแล้วก็ยังไม่เอาท่าสักที การอย่างนี้แล้วก็รันอย่างนานอยู่แล้วก็พยายามทําไปให้ขึ้นชื่อว่าความดีเนี่ยเราทำมาเดี๋ยวเดียวไม่ได้เราทําทําไปทําบ่อยๆไปมันก็มีการสะสมัวนมันก็ดีเองรวมเข้ามาเองนี่การทรงจิตไปสมาธิให้ทุกท่านนึกให้มนกอันดยเยพาะอย่างยิ่งนึกถึงศีลให้หนักพยายามควบคุมศีลให้บริสมบูรณ์บริบูรณ์อย่าปล่อยให้ศีลมันเตลิดเปิดเอิงไป นะยาไปเถืออายุไปสำคัญคนโบทนานกว่านะทำอะไรก็ได้อันนี้นรกเขาไม่ได้บอกคว่าคนโบทนานบทช้าบบทเร็วมันจะลงนรกไม่ลงนรกพระวินัยย่อมไม่ให้่ากาสจอายุของบุคคลนั่นก็จงจงยาถ้าใช้คำมาลืมอย่าใช้คำ่าำเผลอลืมหรือเผลอตามพระวิน,นัยจะว่ายัไง สงสัยอยู่ก็ดีไม่รู้ก็ตามเพราะปรับจะถ้าปรับถ้าพิจิในก็ตั้งใจไปเลย่าราลงเ,เราจะลงนรกขุมไหนกันแน่ตั้งใจเข้าไว้าตายแล้วไม่เลียบายไม่ต้องพาสนักไปยาโยมลงไปเลยเพราะมันลงแน่นอนนี่ความระหมาดกันพิจิณัยมีกระยช่มากในปีก่อนๆรู้สึกว่ายจะนทนลงตัวกันมากเกลือกันมากก็รู้สึกสลดใจนั่งดูพระมา เห็นว่าทําไมเนาะจึงไม่ได้สนใจผู้อื่นหยถ้าไม่สนใจพระวินัยเอาอะไรไปเรียกว่าสินสองร้อยยี่สิบเจ็ด้าในข้าวสินห้ามันก็ไม่มีถ้าสินห้าเราก็ยังไม่ครบละก็เราจะไปเรียนบาตรกินข้าวคนได้ยังไงมีสินห้าครบก็ยังลงนรกมีสินแปดครบก็ลงนรกมีสินสิบครบก็ลงนรกพรบพระมันมีสินสองรอยยี่สิบเจ็ด อันนี้เมื่อเราควบคุมกําลังใจให้ทรงตัวอยู่การควบคุมกําลังใจด้วยนาปากานกติมีมีความสําคัญนี่ต่อไปถ้าใช้ปัญญาในด้านสมถะภาวนาเพื่อหา,หาความจริงได้ตื่น,ต,นตื่นสก,ก่อนคือมันนั่งนึกดูว่าร่างกายของเรานี่มันสปกปรกแลราม,มนันส,นสะอาดผมขนเล็บปันหนังเนื้อลายเบียบไปตาแบบลำคานล่า มันนั่งดูที่อุจาระคนเราสะอาดไหมปัสสาวะสะอาดไหมน้ำลายสะอาดไหมน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองสะอาดไหมเอาแค่นี้ก็แล้วกันเอาอย่างย่อๆถ้าเราบอกคิดว่ามันไม่สะอาดตอบตัวเองก็ถามมันดูมันอยู่ที่ไหนมันอยู่ในร่างกายเราใช่ไหมก็ถามใจมันดูฟังใจมันตอบ ถ city, ้ามันตอบมาอยู่ที่อื่นแล้วก็เตรียมตัวลงนรกไปถ้ามันตอบมาอยู่ในกายแล้วก็ถามมันดูที่กายของเราเน่มันครอบครบของสกปรกเข้าไว้เต็มตัวแบบนี้กายของเราสะอาดที่สุกปรกแล้วกายของเรานี่มันทรงสภาพไหมมันเป็นแท่งทิพย์มันเป็นกายกายเป็นวัตถุท่อนเดียวแล้วมีหลายท่อนกายเราเป็นแท่งทิพย์หรือโปร่งถามมันดู ถ้ามันฉลาดมันก็ตอกข้างในมันมันโปรมีหนังกบพร้าหุ้มอยู่มีเนื้อพ่ออยู่ภายในภายในนั่นเข้าไปก็มีกระดูกเ,เลยกระดูกเข้าไปโปรหมดเป็นช่องว่างมีเครื่องจักรคนต่างๆมีตับไตไส้ปอดแต่หันใหม่หันเก่าน้ำเลือดน้ำเหลวน้ำนองเสพหาอุจาระปัสสาวะเต็มไปด้วยความโจ็บกรปรกหาอะไรดีไม่ได้เลย แล้วก็ถามมันดูที่ว่าในเมื่อร่างกายมันสกปรกแล้วเราจะควรคบมันไหมเราชอบสกปรกเพราะว่าเราชอบสะอาดถ้าใ,ใจมันชอบสกปรกก็บอกเออเออดีแล้วร่างกายพังอิกบรรกซะเพราะนรกมันมีของทําลายความสกปรกคือมีไฟเป็นเครืร่องเผาเชิงโสโครกมีสันเผาเป็นเครื่องสับไฟเชิงโสโครกอันนี้ถ้าว่ามันตอบว่าสกปรก ถามเชอบไม่ชอบถ้าไม่ชอบเราจะหลงมันอยู่เพราะประโยชน์อะไรเห็นดูกายก่อนพรราหฐานทุกองค์้อกผ่ายกายชตาลุสติกรรมฐานอันนี้เขาเรียกว่ากายชตาลุสติกรรมฐานเมื่อเห็นว่าศกปรบกแล้วพิจารณาให้มันเห็นมันเป็นศกปรกจริงๆอย่าไปหลอกตัวเองในึกให้เห็นตามความเป็นจริงว่ามันศกปรก ทำจิตให้เขาถึงความสุกสบกของร่างกายสร้างความเบือ่อหน่ายพื่อิสเอนในร่างกายเสียจริงๆถ้ามันถึงจริง<ด>ๆ,ๆเ็นคนทุกคนเ็นสัตว์ทุกประเภทมองปั๊บผ่านผ้าผ่านหนังผ่านเนื้อเข้าไปั้าไหนเลยย้ายตามันไปติดอยู่ที่อออผ้าเสื้อผปอนภายนอกหรือว่าผิวหนังในแผ่นเย้ยเมื่อเราเห็นตัวเราตัวเรานี่สําคัญถ้าเราเห็นสุกรกเสียแรกเราไปเห็นเ่ือคนอื่นสุกรบกทั้งหมด <c oughs> ถ้าเรายังเมามันว่าเราสะอาดความโถงของนรกมันยังมีกําลังมากท่านนี้เห็นว่าร่างกายสกรปรกสกรปรกั้งมันเป็นยังไงเนี่ยก้าวต่อไปก้าวเดียวเป็นวิปสนาญาณน,นี่ตัวนี้เป็นสมถะสกรปรกป็นหน้าสีอิสีเอียนเมื่อก้าวต่อไปเอ๊ะ้องสกรปรกเหล่านี้นี่มันเป็นเราจริงหรือเป็นของเราแล้วไม่ใช่เรา แล้วไม่ใช่ของเราตรงนี้สิมาแล้วแต่ข้าจุดจบแลเข้าจุดพบพอะพิจธาสนาไปแล้วแม้มันสก,กปรกจริงๆเราก็พยายามหาสิ่งที่สะอาดมาฟ้อนมันเข้าไปอาหารแจกกินเข้าไปแต่ละชิ้นต้องทําให้สุกต้องทำให้สะอาดน้ําแต่ละอย่างแม้ต้องหาดีไม่ดีน้ํปบะปากินไม่ได้กินน้ำฝนหมดมันเอาให้สะอาดที่สุดแล้วมันพยายามสะอาดไหม หาความสะอาดอะไรไม่ได้เลยมันก็เพิ่มความสกปรกอยู่นั่นนี่มันมันสกปรกแล้วมันทรงตัวไหมเราต้องการให้มันทรงตัวไม่อยากให้มันแก่ไม่อยากให้มันป่วยไม่อยากให้มันสุดซมไม่อยากให้มันตายมันทรงตัวหรือเปล่าถ้าพิจารณาไปจริงๆนล้วมันก้าวไปหาความพังอยู่ทุกวันมันสุดซมอยู่ทุกวันทั้งร่างกายทั้งจิตใจทั้งประสาท ได้ความคิดเต็มไปด้วยความเสื่อมเสื่อมลงไปทุกวันนี่เป็นตัววิปัตัญายานเอาสมถะตัวนี้นั่นแหละเข้าไปวิปัตัญายานเมื่อร่างกายนี้มันสกรปรกไม่พอนี่มันยังเสื่อมมันก็คลายเข้าไปหาความตายจากคนต่างๆภายในเนื้อนหนังที่ปลายกด่าเป็นเชื้อต่างๆมันลดหายลงไปทุกทีความเป็นหนุ่มเป็นสาวมีร่างกายเป็นที่เปล่งต่างกเรื่อยไป มีความเอิบอิ่มเพราะเรื่องความเป็นแก่เนะหมดเกี่ยวน่นแห้งนี่ตัมาทุกข์ทีนี่มันเป็นอะไรเพราะมันเป็นอนนจังหาความเที่ยงไม่ได้ในเมื่อมันไม่เที่ยงแล้วเราญาจิตเข้าไปเกาะมันไอตัวทุกขังมันมาเพราะจิตมันเข้าไปเกาะก็ว่าร่างกายนี่มันจะต้องทรงอยู่แบบนี้จะต้องเป็นอย่างนี้ไม่ต้องดีแสนดีมันย่อมไม่เคลื่อนไหวไปไหนอันนี้มันผิดญนาะจิตเข้าไปเกาะมันทําไม ในเมื่อมันมีสภาพมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความแปรปรวนมีทการมีการแตกสลายเบ็นอนที่สุดก็เชิญมันตามสบายถ้าเราจะไม่เชิญมันเราไปขวางมันเราก็ขวางไม่อยู่เนี่ยเมื่อเราขวางมันมาอยู่จะไปขวางมันมนถ้าคืนขวางมากเท่าไรมันทุกเท่านั้นมันเดือดร้อนเท่านั้นตามใจมันเลยเพราะถึงไม่ตามใจมันมันก็จะเป็นแบบนั้นมีบุปมาเหมือนกันน้ํา น้ำย่มไหลจากที่สูงลงไปหาที่ต่ำถ้าเราอยู่ว่างๆเราจะดันน้ำจาจที่ต่ำขึ้นไปที่สูงมันเป็นไปไม่ได้โดยทุกคนเหนื่อยหนักถ้าเราตั้งใจเอาเต็มที่เอาจริงๆไม่ความลำบากใจเ่อเกิดขึ้นคือความทุกข์มันไม่สมเร็จผลน,นี่ร่างกายของเราก็เหมือนกันมันเปลี่ยนจังมันไม่เทีย่ยงมันก็เคลื่อนลงไปเคลื่อนลงไปเพื่สุดกบเป็นนับตาสลายตัวนี่พอพิจารณาถึง การสกปรกของร่างกายแล้วก็จับวิปพสนายาชนิพพิทายานไม่ข้ามขั้นไปเลยไม่ต้องไปไล่เบียดแต่ยานต้องยานต้ตน,นเลยแล้วนั่งไล่เบียดตามแบบเป็นชา้าจิตไม่เข้าที่ไหนเอาที่นั่นเห็นร่ารงกายสปกปรกเอานิพิทาเอานิพิทาญายถ้ามาจับไอ้ของสกปรกนี่เราควรจะทิ้งมันไปที่เราควรจะเก็บมัน ถ้าเห็นจริงๆความเบื่อหน่ายมันจะปลากฏมันเบื่อมันเบื่อก็โกรธทิ้งีตัวทิ้งตัวนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พิพิทายานแล้วเป็นยานที่แปดคือสังขารุเปกลายานนี้ไปสน,นายานมาจบที่สังคุยที่สังขารุเปกลายานยานที่แปดค็จริงมันมีเก้าตัวทิ้งขันห้าใน,กนแกะเราเฉยมาใชี่จะสร่างมัน ยากแก่ก็เชิญแก่ยากป่วยก็เชิญป่วยอ่ะมันยังไม่ถึงเวลาตายกินยานะรับเวทนาเขาไว้มันตายมาแล้วคนเลิกกินถ้าตายแล้วเราจะทำยังไงสังขารุเปข้ายาเนี่ยมันวางเฉยในตัวเบิข้าในในสุมมารสี่นั่นแหละถ้าเข้าไปทิ้งจุดที่ปัสนนยานมันเป็นสังขารุเปิตายยาเนี่ยผมบอกแล้วเนี่ยคนบอกว่าพุมิีานสี่มันมีทั้งศีลและสมาธิธรรัญา แล้ววางเฉยแก่ก็แก่ป่วยก็ป่วยตายก็ตายมีกินก็มีไม่มีก็แล้วไปก็ช่างว่ามันอะไรมันจะมากระทบกระทั่งภายนอกถือว่าเป็นธรรมดาก็เฉยช่างมันช่างมันช่างมันหมดเลยไอ้ตัวเบคค้าคือตัวช่างมันถ้าพูดกัน็นภาษาไทยเราไม่ยินดีไม่ยินร้ายกับมันเสียทัหมดเองนี่ตัวนี้ทรงให้หนักไอ้ตัวช่างมันเนี่ยทรงให้มาก ถ้าเรทรงตัวช่างมันได้เต็มที่แล้วก็เอะผมไม่บอกเลยว่าท่านจะเป็นพระโสดาบัน <c oughs> ถ้าเราทรงช่างมันได้เต็มที่แล้วกเดี๋ยวเดียวจะเป็นพระรา,าหันพระหันนั้นไม่มีอะไรมากก็มีตัวช่างมันทาน,ทานัาช่างมันเป็นปกติแต่ว่าช่างมันเฉพาะในเรื่องขันห้านะแต่ใครทําผิดก็ทำในใจเรา็ไม่ช่างอหันช่างไม่ได้ ต้องขวางทันทีเพื่อรักษาวความดีของพระทเจ้าไว้นี่เมื่อตัวช่างมันมัเกิดขึ้นตอนมีรมชื่นใจชุ่มชื่นใจก็เรียกนีสัจจานุโรมมิกยานเป็นยานที่เก่าคว่าสัจจานุโรมิกรยานครับพิจารณาอริยสัจวนไปวนนาคือทุกข์แต่ความทนในอยากเกิดให้เกิดทุกข์มาจากกัญหา นี่โูถ้าถ้าเราดับทุกข์ได้มาไรเราก็มีความสบายไอ้ตัวที่อยากดับทุกข์ได้คือมรรคในการสิ้นสมาธิปัญญาไปไปมา้ามาก,ก็มันทิ้งสิ้นที่สมาธิปัญญาไม่ได้สิ่งก็สิ้นสมาธิคือตัวสมถะปัญญาคือความจริงีจ้งในการวิปัสสนาอยา่างนี่วนไปวนมาวนมาวนไปอยู่พักหนึ่งถ้าเท่าทิ้งจุดนี้แล้ว ถ้าวนไปวนมาจิตมันยังไม่พ้นตับสังโยกไม่ได้ตัวน,นี้ไปจับเอาบาร,รมีสิบเอกระยเข้ามาไปดึงบาร,รมีสิบเอกระย์เขามันนั่งนับว่าบาร,รมีสิบเอรกระยตัวนี้เขาเราบกพร่องตรงไหนบ้างดูที่อารมณ์ใจของเรามันยังตรงไหนมันยังไม่โจกใจบ้างมันต้องมีตัวใดตัวหนึ่งมันต้องพลาดอยู่ พระบารมีสิบรายการนี่เป็นตัวควบคุมใจเข้าถึงความเป็นพระเรียเจ้าอย่างเร็วที่สุดเป็นแัวเสลดาบันนี่เดี๋ยวว,วันเร็วเร็วเร็วอะไรเดียวเร็วมา้าเลยก็แล้วกันถ้ามีบารบมีสิบนี่ครบทนลย่ยเบี่ยดท่านนบารบมีสินบ้บารมีสุป,ปาวาปันนี่บารบมีแปลว่าเต็มคือทากกำลังใจเต็มพร้อมหมดในการปฏิบัติงานตามน้าของบารบมี ถ้านไม่อยากก็เสังเกียตได้พระเจ้าคนในวัดท่านเสังเกียตได้ถ้าคนมีบาร,รมีครบถ้วนพวกนี้เขาไม่เ,เลยกิจที่ต้องเดินผ่านภาระอันใดที่ปรากฏมันจะเสียหายก็ตามกิจที่คนจะทําพวกนี้ทํทาทันทีนี่บาร,รมีบรรจิตมันมีเป็นวิริยะบาร,รมีเนื่อบาร,รมีนมันก็ต้องพร้อมมันเต็มหน้า,าบาร,รมีมันไล่เบียร์มันครบ อันไหนไม่ครบสร้างกำลังใจให้มันทบพร้อมเสมอที่จะปฏิบัติถ้าเห็นด้เข้ามาถึงจับจิตจับได้เอาเข้าไปรับทันทีอย่างนี้ดแสดงบาร,รมีของเราสมบูรณ์จะถึงปรมัตติอย่างอันต้องเข้าถึงปรมัตถ์ถ้ปรมัตถ์เต็มที่แล้วเป็นอนหรหันต์ทันทีถ้าเราพิจารณาสัจจานุโวิทยาน ถ้าจิตมีนี่ปีทายายนะสังขารุเปขาย,ยานยานี่เป็นอาหารหันต์ได้สบายสบายแนละ้ว <c oughs> แต่ว่ายัางนะถ้าบารมีพคร่องมันขับที่บารมีแล้วก็จับตนบารมีให้อยู่มันตรงไหนหนอมันช่องต้องไล่เบียบบารมีให้หนักเอาแล้วบารมีสิบมาคลางอ่านมันทุกวันอ่านแล้วก็วัดใจลงไปทุกวันถ้าใจมันครบถ้วนบริบูรณ์เมื่อไร เราก็อย่างเร็วที่สุดเราก็เป็นพระโสดาบันไม่ยากเลยนั่นเอาเผลอๆกลับเดี่ยวเจ็ดวันหรือว่าเจ็ดเดือนหรือว่าเจ็ดปีนะ่เจ็ดปีวันเ็วมากอย่างเร็วภายในเจ็ดวันเราไปอรหันอย่างกลางภายในเจ็ดเดือนเราไปอะหันอย่างเร็วหมูเลยไหนจะบอกเลยหมาไม่หยาบเรีวหมาดีกว่า เลวหมาไม่กินในยเจ็ดปีเป็นะลาดน,นี่เราปฏิบัติตามที่เราปฏิบัติวันนี้มันเข้าจุดหมายปลายตรงทางตามจุดแต่ว่าอย่าอวดตัวเป็นคนฉลาดถ้าทำตัวเป็นคนฉลาดแวะนุ่นแวะนี่สงสัยนั่นสงสัยนี่นะไปเลยไปอยู่กับลวงพุทธสบายๆไม่ต้องไปมาา่ไอ้สวรรค์นี่ผ่านพันโลกอ่ะ อันนี้พูดวันนี้ก็พูดเพื่อเข้าใจว่าจะได้ไม่ประมาทคําว่าประมาทเนี่ยอย่าให้มันมีในใจว่าคําว่าไม่เป็นไรจงอย่าใช้ขึ้นชีว่ว่าความชั่วนิดนึงถ้าทําแล้วไม่เป็นไรยอย่าอันนี้ความดีที่เราจะทํากันเหมือนกันเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก็ทําอีกสักครู่ต่ถึงไม่ทําไปสักพักก็ถึงไม่ทํา ้าลมไปเดี๋ยวหนึ่งก็แสดงว่าเราประมาทดูวัตถุเป็นของสูงสังเกตได้แต่คนถ้าของสูงมันจะเสียหายถ้าเราเดินผ่านไปผ่านมาแบบไม่สงสัยแล้วโหยังไกลสวรรค์เยอะเลยเพราะอะไรบาร,รมีสิบไม่ได้ติดเข้ามาเลยแม้แต่เสี้ยวหนึ่งแม้แต่หยดหนึ่งของบาร,รมีสิบไม่ได้มีเลยแม้แต่น้อย ยังต้องให้ใครเขาเห็นยังไม่ยอมรู้ว่าอะไรมันจะดีมันจะชัว่วมันจะเสียมันจะไม่เสียเราเป็นพระเราเป็นคนในวัดจิตจต้องเพื่อทำช่วยรักษาของมัสาสนาอันนี้ผมไม่ได้เที่ยวเข็นนั่นผมสังเกตดูตามนี้แล้วก็ผมก็สังเกตตัวของบุคคลนี้เขาจะมันลุกง่ายๆคนนี้เดินไม่เดินไปไม่ไกลเจอะน,นอนจะเสียเจอะหนี่จะเสียรู้ของมันจะเสียรู้ผ้าขอ,ของอะไรมันควรไม่ควรอยู่ที่ไหน เห็นท่ามันอยู่ในสถานที่ไห่คนเขาทำท,ำท,ทันทีนี่พวกบาร,รมีครบถ้็นเขาเป็นอย่างนี้เออที่คุยให้ฟังว่าก็จะลืมในตอนต้นก็ควบคุมกาลงังจิตให้เป็นสมาธิตัวสมาธินี่สําคัญสมาธินี่อยู่ที่อนาปานุสติหือตัวใหญ่แต่ว่าเราจะพอใจในกรรมฐานกองไหนแล้วก็ทําได้ตามสบายแต่ถ้าว่ายาที่อนาปานุสติเอาตัวใหญ่ขึ้นตนนัวเล็ก่อนไม่อย่างนั้นกรรมฐานกองนั้นจะไปไม่รอด อะไรวันนี้พูดเยอะแต่ความจริงไอ้เรื่องพูดนี่ก็สําคัญถ้าพวกท่านไม่เข้าใจแค่อย่างเดียวผมให้เจริญกรรมาฐานไปแสนชาติก็จะไม่ได้อะไรเลยแต่หากว,ว่าท่านมีความเข้าใจสชยจริงๆแล้วเรื่องกรรมฐานนี่มันง่ายนีดเดียวโดยเฉพาะทั้งสมาธิและวิปัสสนาญาณไม่ใช่ของยากเลยของง่าย เราจะเห็นว่าสมัยก่อนๆเขาปฏิบัติกันฟังพระพุทธเจ้าเทียจบเดียวเป็นอรหันต์ฟังพระพุทธเจ้าเทียจบเดียวเป็นพระโสดาบิกถาคาณาาิคานั่นเป็นเพราะเขาเข้าใจจะไปบอกบอการมีเขาเต็มบารมีเขาเต็มได้บารมีเรามันก็เต็มได้ทําไมมันจะเต็มไม่ได้เพราะมันของสร้างขึ้นมาใหม่ได้ไม่ใช่เปขน,นของเก่าเสมอไปมาเล เราก็จะเห็นได้ว่าคนที่มีบาร,รมีป่อแปรแย่งพระราธาพรามณ์ท่านราธาพร,ร,มรามณ์มีบาร,รมีป่อแปรเต็มทีแต่องค์งส,งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าแนะนิดเดียวบาร,รมีเต็มเตยมปฏิบัติตามที่ท่านังเองไม่ฝ่าฝืนไม่ใช่ไปน,นัง่งอวดตัวเป็นศาสตร์สนาภายนอกแม้ใครมาและคุยพุ่งรู้นัง่งรูนี่รูนู่น แต่ที่ไหนได้ได้เอาจริงเอาแจกับไอ้อแม่ทวินในข้อเล็กๆังไม่รู้เลยสมาธิก็มาเห็นได้อะไรเอาอารมณ์เผื่อไปคุยไปชมบ้ายเขาเออถ้าเรามันเผื่อแล้วไอ้คนนับฟังมันก็เผื่อด้วยแต่เขาเข้าใจผิดเราเลยกลายเป็นคนทํนใไ้เขาเกิดเป็นมิจฉาทิธิเราลงนรกสบายอยู่กับเทวทัพอย่านักปฏิบัติเขาไม่คุยมากถ้าเราไม่รู้จริงอย่าไปคุยเด็ดขาด ท้าไม่เข้าใจบอกตำรามีไปอ่านทิ่เขาถามว่าท่านทําไมถึงไม่อธิบายบอกฉันก็มอ่านเลยยังไม่ได้อา่านเหมือนกันไม่ที่เก็บเหมือนกันถ้าถามว่าก็บวชอยู่ในสํานักการปฏิบัติประการฐานนี้ทำไมยังที่เก็บบอกฉันเป็นคนเอาทานบวชอาศัยกินเฉยเรื่อหะเขาจะได้รู้เอพอื่อไม่ว่าเราตอไปเราต่อปนี้ไปเขาทุกท่านพยายามตั้งใจให้ตรง,ำงดำเนินจิตให้มัน ำกำหนดรูลเราไม่ใจเขาออกใช้คำภาวนาและพิจารณา,า,าตามอัตยญาสายยิงต่อจะได้ินส้นญาณปบอกฏเวลาวันนี้ตั้งเวลาไว้ให้ยี่สินาทีเท่านั้นนะเรื่องเล่งตัวกันหน่อย